แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร
สวัสดีครับ
ก็จะไม่เสียใจ
องค์การสืบสวนการทุจริต
กับสิ่งที่เราได้ทำ
โดยมี ดอกเตอร์สุขอนันต์วังสุนทร หรือ
ฟ้าและดินไม่เห็น
ดอกเตอร์บ้านนอก เป็นประธานกรรมการบริหาร
ไม่เป็นไร
วันนี้วันที่ สามกันยายน
ไม่ได้หวังให้ใคร
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
จดจำแม้ยากเย็นแค่ไหน
องค์การสืบสวนการทุจริต ภาคเจ็ด และจังหวัดกาญจนบุรี
ไม่เคยบ่นสัก
ได้ ร่วมกันไป
มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ
รับ หนังสือร้องทุกข์ จากวัดในพื้นที่อำเภอเหล่าขวัญ
จะปิดทองหลัง
จังหวัดกาญจนบุรี
พระปฏิมา
เนื่องจาก วัดมีปัญหาไม่มีเอกสารสิทธิ์ในที่ดินมา
จะยอมรับโชคชะตา
นานหลายสิบปี
ไม่ว่าดีร้าย
โดยวัดขอเข้าร่วมโครงการ
ไม่มีใครอยู่คำฟ้า
วัดยิ้มเอฟ ไอโอ คลายปัญหาวัด
ถึงเวลาก็ต้องไป
ให้กับ วัดในพื้นที่
เหลือไว้แต่คุณงามความ
ที่มีปัญหาทั่วประเทศไทย ดังนั้น วัดไหนที่มีปัญหา
ขอเธอทูลศักดิ์ศรี ยิ่งสิ่งใด
ในเรื่องของเอกสารสิทธิดิน
แม้แต่ลมหายใจ
หรือไม่มีชื่ออยู่ในทะเบียนสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติ
ก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง
หรือมีปัญหาอื่นๆ
แค่ยังมีความดี
สามารถที่จะร้องทุกข์มายัง เอฟ ไอ โอ ในพื้นที่จังหวัดของท่าน
ศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี
เพื่อเข้าร่วมโครงการ
วันตา
วัดยิ้ม เอฟ ไอโอ
ย
คลายปัญหาวัด องค์การสืบสวนการทุจริต ที่พึ่งสุดท้ายของชาวฐานราก ขอบคุณครับ
เอาท่านรองก่อน
ท่านรองก่อน
ครับครับ
ขวัญเมืองผู้อำนวยการสำนักพุทธจังหวัดกาญจนบุรีว่า วัดต่างๆในเขตจังหวัดกาญนะครับยังไม่เกี่ยวกับจังหวัดอื่นนะฮะที่ท่านรับผิดชอบอยู่นี้
พระปฏิมา
ยังไม่ถูกต้อง ตามหลักของพุทธศาสนาอีกประมาณร้อยกว่าวัด
จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย
ผมเองก็ได้รับปากกับท่าน
ไม่มีใครอยู่คำฟ้า
นันทิราขวัญเมือง ผู้อำนวยการสำนักพุทธไว้ว่า
ถึงเวลาก็ต้องไป
ก็ขอให้วัดต่างๆนั้น
เหลือไว้แต่คุณงามความดี
ได้ทำเรื่อง ร้องทุกข์มาที่
ขอเธอทูลศักดิ์ศรี
สำนักพุทธก็ได้และสำนักพุทธก็ส่งเรื่องให้กับหน่วยงาน เอฟ ไอ โอ หน่วยงาน เอฟ ไอ โอ ก็จะนำเรื่องเข้าที่ประชุมต่อไป
แม้แต่ลมหายใจ ก็ยอมพลี
พร้อมที่จะช่วยเหลือวัดต่างๆเนื่องจากปัญหาแต่ละวัดนั้นจะไม่เหมือนกัน
โลกยังไม่สิ้นหวัง แค่ยังมีความดี
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ยกตัวอย่างที่ผ่านมาวัดหนองทายอดนั้น
ศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี
มี โฉนดที่ดิน มีใบวิสุงคามเสมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ไม่มีชื่อในสำนักพุทธศาสนา
วันตา คนดีไม่มี
ก็ขาดสิทธิ์ต่างๆมีพระที่เป็นนักเรียนก็ไม่สามารถที่จะส่งเข้าสอบนักธรรมสนามหลวงหรือว่าสนามนวากาศได้ในนามของวัดหนองตายอดจะทำนองนี้เป็นต้นทางคณะกรรมการก็วิ่งเต้นมาเป็นสิบปีก็ไม่ได้เรื่องแต่ร้องทุกข์มาที่หน่วยงาน เอฟ ไอ โอ ของเราปัจจุบันนี้นะครับ ทางสำนักพุทธศาสนาได้ทำเรื่องส่งไปยังสำนักพุทธชาติเรียบร้อยแล้วไม่กี่วันนี้
ว่าวันพรุ่งนี้
ก็จะ มีชื่อในทะเบียนของวัด
ไร
ถูกต้องตามกฎหมายตามหลักพุทธศาสนา
ก็จะไม่ กับสิ่งที่
นี่คือวัดหนองต่อยอดหนองตายอดและต่อมาก็จะเป็นวัดหนองไผ่ล้อม
ดินไม่
วัดหนองไผ่ล้อมนั้นตอนนี้
ไร
ปัญหาต่างๆนั้นอุปสรรคที่เกิดขึ้น
หวังให้
เคสนั้นผิดกับวัดหนองต่อยอดคือ
แม้
วัดหนองไผ่ล้อมนั้นอยู่ในที่พระราชบัญญัติสองสี่แปดหนึ่ง
แค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ
คือที่ทหาร แต่
ไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ
วัดนั้นสร้างมาตั้งแต่พศสองสี่แปด สองสี่แปดสองหรือไงไม่ทราบ
จะปิดทองหลัง
ปรากฏว่าตอนนี้ทางหน่วยงาน
องค์
เอฟ ไอ โอ ของเรานั้นก็ได้ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ
จะยอมรับโชคชะตา
และก็ใช้ข้อกฎหมายต่างๆที่ท่านดอกเตอร์สุขอนันต์วังสุนทรได้มอบหมายมาให้ทางหน่วยงาน เอฟ ไอ โอ ของเรานั้นได้ไปดำเนินการและตอนนี้อยู่ในขั้นออกใบรังวัดให้เรียบร้อยแล้ว
เวลา งามความ
วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนก็จะทำการรังวัดเพื่อออกเอกสารสิทธิ์ให้กับวัดหนองไผ่ล้อม
ขอเธอทูลศักดิ์ศรี ยิ่งสิ่งใด
และมาที่ปัจจุบันคือวันนี้วัดสโหนงาม
แม้แต่ลมหายใจ
ตำบลหนองสโหนอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี
ก็ยอมพลี
ก็เป็นวัดที่สร้างมาช้านาน
โลกยังไม่สมหวัง เธอยังมั่นในความดี
มี อุโบสถมีศาลามีหอสวดมนต์มี
ถ้าไม่เคยนายนี้
สาธารณะ มีสิ่งก่อสร้าง
คนดีไม่ม
วัตถุต่างๆนั้นเรียบร้อยหมดแล้ว
ีวันตา
และรอบวัดนี้ก็ทราบว่ามีโฉนดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ทางวัดสโหนงามนั้นโดยเฉพาะพระเดชพระคุณหลวงพ่อบุญสมอธิปัญโยเมื่อกี้ได้ทราบแล้วว่ายังไม่มีชื่อยังยังยังออกเอกสารสิทธิ์ไม่ได้ติดต่อทางราชการมาเป็นเวลาหลายสิบครั้งก็ติดต่อไม่ได้
ย
และท่านก็ทำเรื่องร้องทุกข์มายังหน่วยงาน เอฟ ไอ โอของเรา
จะปิดทองหลัง
และหน่วยงานเอฟ ไอ โอ ของเรานั้นภายใต้การนำของท่านดอกเตอร์สุขอนันต์วังสุนทร
องค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา
ก็ได้รับเรื่องและดูข้อกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วปัจจุบันนี้
ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า
ส่งเรื่องร้องทุกข์มาก็จะดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายใน
ถึงเวลาก็ต้องไป
ไม่กี่เดือนข้างหน้านี้
เหลือไว้แต่คุณงามความด
เนื่องจากตอนนี้แง่กฎข้อกฎหมายต่างๆนั้นทางสำนักงานที่ดินสาขา
ี เธอทูลศักดิ์ศรี
อำเภอเลาขวัญ
ยิ่งสิ่งใด
ได้รับรู้รับทราบและรับเรื่องไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วฉะนั้นกับผมในนาม
แม้แต่ลมหายใจ ก็ยอมพลี
เอฟ ไอโอ จังหวัดกาญจนบุรีและก็ในนาม
โลกยังไม่สมหวัง
เอฟ ไอโอ ภาคเจ็ดนะครับซึ่งนำโดยท่านบำรุงอภิเดช
เธอยังมั่นในความดี
ก็ได้มารับเรื่องจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อบุญสมอธิปัญโย
ถ้าไม่เคยนาย คนดีไม่มีวันตาย คนดีไม่มี ว นตาย